กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ ที่เข้ามาติดตามช่อง Tung Kula Thailand ครับ วันนี้ก็ไปซื้อนาฬิกามาครับ นาฬิกาแขวนมา ก็ใช้ได้อยู่สองวัน เดี๋ยวเดินเดี๋ยวหยุดครับ เป็นนาฬิกาใหม่เลยนะครับเนี่ยก็ซื้อมาร้อยกว่าบาทเห็นสวยดีครับ นี่ครับผม ก็ใช้ได้สองวันครับ หยุดเดินครับ แรกๆก็นึกว่าเป็นกระถานครับ ถ่านหมด เพราะว่าใช้ถ่านราคาถูกนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนถ่านมาก้อนที่สองครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ก็เลยไปซื้อถ่านแพงมาใส่หน่อย ถ่านที่มีราคามียี่ห้อครับ มีเกรดหน่อย ก็ยังเดินได้แค่ครึ่งวันครับ ก็หยุด แรกก็จะเอาไปซ่อมเลยครับ นี่เลยมาคิดดูครับ ซ่อมก็แพงหรือว่าเราจะซื้ออะไรจากในเน็ตครับ ในออนไลน์มาซ่อมก็ไม่ต่างกันครับ ราคาก็ใกล้เคียงกัน ก็เลยลองแกะดูครับ ครับ ก็ลองแกะดูถือว่าใช้ได้ครับ สองวันแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรครับ เดินปกติครับ ในวิธีแกะแกะยังไงครับ แล้วผมจะมาบอกวิธีการแกะครับนะครับนะครับ จะมีสกรูครับ สกรูยึดสี่ตัว แล้วก็ขันตรงนี้ออกอาการมันก็เดินไปสักพักมันหยุดครับ หยุดแล้วก็พอเรากระแทกหน่อยครับ เคาะเคาะมันก็เดินครับ มันก็จะเดินไปพักหนึ่งก็หยุดอีกครับ แรกก็กำลังจะซื้ออะไรมาเปลี่ยนแล้ว ก็เลยลองรื้อดูครับ ปรากฏว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้ ปัญหาอยู่ตรงจุดสำคัญอยู่ตรงนี้เองครับ ส่วนอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ สำหรับนาฬิกาที่เป็นราคาถูกก็จะประมาณนี้ครับ นี่เราก็จะถอดสกรูไปสี่ตัวครับ เก็บออก แยกมุม แล้วยกขึ้นมาครับ ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ สังเกตตรงนี้ครับ บางยี่ห้อเขาก็จะเป็นเกลียวครับหมุนเข้า บางยี่ห้อก็จะนี่ครับ แบบสวมลงไปเลย ถ้าถูกๆราคาถูก อาจจะหมุนให้เข็มมันตรงกันเลยก็ได้ครับ ตรงเลขสิบสองหรือไม่ต้องก็ได้ แต่เวลาเรามาตั้งอีกทีต้องให้เข็มมันตรงครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไม่เห็น นี่ครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันตั้งไม่ตรงมันก็จะ นี่ครับ มันจะเอียงเอียงอย่างนี้ครับ เข็มมันจะไม่ตรงกัน เห็นไหมครับ เข็มไม่ค่อยตรงกัน ครับ นี่เราก็ดึงออกครับ ดึงออกเลยครับ ตัวนี้เป็นแบบสวมครับ ไม่ได้เป็นแบบเกลียว ครับนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังจะมีนี่ครับ สลักล็อกครับ สองตัว งัดพยายามงัดครับ งัดให้มันหลุดออกมาครับ ก็จะยากๆหน่อยครับ นะครับ ออกมาแล้ว นะครับคือตุดปัญหามันคืออยู่กับตัวนี้ครับ ซื้อมาใหม่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ราคาก็จะ ตั้งแต่หลักสิบครับจนถึงหลักร้อย ครับแล้วแต่ยี่ห้อแพงถูก ทีนี้มาตัวนี้ก็จะมีนี่ครับขาล็อกอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ เวลาแกะควรจะลองครับให้ดีก็ควรจะลองไม่ให้ครับ ไม่ให้ตัว นี่ครับหาหามุมหาจุดลองครับเนี่ย ไม่ให้ตัวแกน เข็มนาฬิกาครับมันดันขึ้นมาแล้วก็ทำให้ ครับ เราจะประกอบคืนยากครับนี่เราก็แกะ แกะระวังระวังหน่อยครับ เดี๋ยวขาหักขาหักได้ซื้อใหม่เลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับ นี่ครับแกะแล้วก็ นะครับตัวหนึ่งอยู่นี่ ครับนี่ก็จะออกมานะครับ ออกมาอย่างนี้ นี่ครับ ออกมาแล้ว ครับ ตัวสำคัญอยู่ที่ นี่นะครับ ค่อยถอดขึ้นมา ถ้ากลัวผิดพลาดก็ คุณผู้ชมอาจจะ ถ่ายรูปไว้ครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ นี่ครับ ก็จะออกมาแล้ว ก็หาที่รองก่อน นี่ครับ ตัวที่เป็นปัญหาคือตัวนี้ครับ เพราะเวลาเราเคาะปุ๊บ เรากระแทกปุ๊บมันเดินครับนี่ครับ ตัวนี้เองครับนี่ ผมจะเห็นคุณผู้ชมจะเห็นนะครับเนี่ยก็ไก่เข้าไปหน่อย นี่ครับ นี่คือ เลื่อยครับส่วนที่เชื่อมต่อระหว่าง ครับฐานครับสองขั้วครับ ขั้วเชื่อม นะครับขั้วเชื่อม สองขั้วนี้ สปริงมันแอนลงครับพอมันแอนลงปุ๊บ ครับมันกดกดไม่ถึงหน้าสัมผัสครับมันจะมีหน้าสัมผัสอยู่ตรงนี่ครับตัวนี้อยู่ข้างล่าง พอมันกดไม่ถึงใช่ไหมครับ ช่วงที่มันหลวมปุ๊บ ครับถ่านครับพลังงานมันวิ่งไม่สะดวกครับพอวิ่งไม่สะดวกปุ๊บมันก็หยุดครับ พอเราเคาะเคาะเคาะกระแทกมันก็เดินครับ คือตัวนี้ครับงัดงัดขึ้นมาสูงๆหน่อยครับเนี่ยงัดตัวนี้ขึ้นมาหาวิธีงัดขึ้นมาสูงๆหน่อย ตัวนี้ผมงัดแล้ว นี่ครับ งัดให้มันแอนขึ้นสูงๆหน่อยครับ ครับ ของถูกก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เราทำอย่างนี้เราก็จะไม่ต้อง ยังไม่ต้องซ่อมยังไม่ต้องซื้ออะไรมาครับแต่แต่ระวังตัวนี้ไว้ นี่ครับงัดขึ้นสูงๆหน่อย เห็นไหมครับ นี่เวลาประกอบคืนครับเราก็ ครับ จับมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันจะมีเห็นไหมครับมันจะมี แกนนะครับเราก็ใส่ให้มันตรงครับ ใส่แกนลงไปให้มันตรง นี่ครับก็จะลงไป ลงไปเรียบร้อย นะครับ แค่นี้เองครับ แค่นี้เอง ครับ นี่เราก็ประกอบตรงนี้ก็เล็งให้ตรงครับนี่ครับเล็งให้ ครับร่อง ร่องของครับของเฟืองให้มันตรงครับ นี่ครับ ค่อยๆไม่ต้องรีบมากครับ ใจเย็นๆค่อยๆครับเช็คดีๆ นะครับเท่านี้เองครับ สังเกตดูครับ ถือว่า ตรงครับ ตรงร่องตรงอะไรเรียบร้อยครับ เท่านี้เองครับ นี่เราก็จะประกอบเข้าไป ครับ เราจะประกอบตัวนี้เข้าไป ครับ ครับนี่ครับ พอพลิกมาด้านนี้ครับ เราก็จะใส่ ตัวนี้ลงไปก่อน ครับกดให้มันตรงเข็มครับ แล้วก็ตัวที่สามครับ นี่ครับ ทีนี้ นี้เราก็หมุนครับ ตั้งเวลาไปที่ ครับ เวลาปัจจุบันของเราครับ หมุนไป ตอนนี้ประมาณเก้าโมงครับ ห้าสิบสามครับ เก้าโมง ห้าสิบ ห้าสิบสามครับ นี่ครับ อ่ะ ใส่ถ่านดูครับทีนี้ ทดสอบการ ใส่ถ่านดูว่าเราใส่ถูกไหม ครับ ถ้าเดินก็ ใช้ได้เลยครับ นะ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ ไม่ต้องไปเสียเงินแล้ว ซ่อมให้หลายบาทครับ ส่วนนาฬิกาเก่าก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอาการนี้ซ่อมนี่หายไหมครับ แต่นี่นาฬิกาใหม่ ซื้อมาใหม่ๆเลย ครับ ราคาถูก เดินเดินหยุดหยุดครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจครับ Tung Kula Thailand ทีนี้ประกอบคืนครับ อ่าครับ เราก็ใส่สกรูเข้าไป สี่ตัว ครับ เรียบร้อยครับ นะ ไม่ต้อง เสียเงินซ่อมซื้อใหม่แล้วครับ อ่ะฝากกดไลค์กดตามกำลังใจครับ Tung Kula Thailand ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ Tung Kula Thailand ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ